ท่านสานธุชนวัตบริษัตทั้งหลายและบรรดาพระโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรมรมทานแลว้วโปรดสนดักข้อวัตรปฏิบัติในพระกรมรมทานสี่สิบระการ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือในเรื่องของศีลานุสติกรรมฐานสำหรับศีลานุสติกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระิตมานบรมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงและนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์คำว่าศีลานุสติ อนุสตินี้เป็นตามตามใน,นถึงศีลใน,นการเจริญศีราอนุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาวศีลังศีหลังสีลัง,ลง,ลงถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ ความ,บบมประสงค์องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทั้งหลายตั้งใจใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของศีลให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีลและก็ิีลของเรามีกี่สิขาบทที่จะพึงรักษาสำหรับราวะ สิลที่มีความสำคัญก็คือสินห้าประการสมมเณนมีสินสิบประการแล้วก็ต้องมีเชคยวัตอีกเจ็ดสหรวมเป็น8ปดสิบห้าสำหรับพิสุก็มีสิขาบท2องยยีเจ็ดเป็นอนุสินแต่ละท่านที่จะพึงปฏิบัติ องสมเด็จพระสุนทรสัติโสภาคให้ใช้จิตกำหนดอยู่เสมอว่าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งหรือว่าทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสรงแนะนำเราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่โมหมองหรือขาดตะลุกมีการปฏิบัติศีล ถ้าวาดทงเรื่องพิสุสมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนักทีุ่ทงทนวันหนักก็ว่าจะต้องรักษาสิขาบทมากด้วยกันแต่ตัวว่าวันนี้ก็จะขอแนะนําเฉพาะครวาาภิัยว่าพิสุสมณเณรนั้นมีกิจที่จะต้องทําอยู่โดยเฉพาะแล้วก็มีภาวะว่างกว่าครวาาภิสัยมาก ย่อมมีโอกาสที่จะใค้ทวนพบสุดพบทวนถึงวิขาบทที่ตนจะพึงปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินี้องค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภาพทรงแนะนำว่าถ้าจะให้ศิลบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนักถ้ารู้จุดของเหตุ นั่นก็คือองค์สมเด็จพระบรมโลก,กเชตสอนตัดว่าถ้าเรามีพรหมิหารสี่ครบถ้วนเมื่อมีพรหมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าศินอะไรทั้งหมดมันก็ดีไงหมดทุกอย่างแต่ว่านอกจากจะมีพรหมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ยังดีไม่พอ ต้องมีสติสมัมปชัญญะควบคุมกำลังใจไว้เสมอเมื่อมีสติสมัมปชัญญะควบคุมกำลังใจแล้วถ้าสติสมัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟอ้อเหมือนกันอั่นสิลที่จะรงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุมปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากัน ถ้าสติมากไปม,มากไปก็ฟุ้งไปอีกปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึกปัญญาก็ควบคุมไม้สิ่งที่ตัวนึกไว้เนี่ยมันถูกต้องตามสิขาบททีิองค์สมเด็จตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไหมเมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ ถ้าจะให้ดีไปอีกขห้บริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริละโอตปะคือมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีลเกรงกลัวผลของความชั่วที่จะที่จะเกิดจากศีลถูกทำลายแล้วถ้าบรรดาสาวกขออองสมเด็จตวทีแก้วทุกท่าน ทรงกำลังใจอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีรรม,มิหารสี่สองมีสติสามมีสัมปชัญญะสี่มีปัญญาห้ามีหิลิล,ลิโอทปปะนี่ก็แถมเจ็ดอหกแล้วหกถ้าเราจะมีอะไรคมอีกสนิดกันดีไหม หรือไม่ต้องก็ได้เอาแค่นี้ก็ส่งตัวเป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรมีหารสี่ไว้เป็นปกติเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิสียใคข่โอเมฆาวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้า เหตุใดๆที่เข้ามาถึงตนนี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สติเล็กไว้ว่าสิ่งทีเรามีผีสิขาบทมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าสิขาบทนั้นบกคร่องบ้างหรือเปล่านอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาว่าศีลที่องค์สมเด็จตส,สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรามีประโยชน์เพียงใดหรือไม่ ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้ยีริละโอตปะใช้ความอายความเกรงกลัวผลความทั่วที่เกิดจากการทำลายศีลทั้งนี้ทั้งหมดเทียบรากขึ้นมันได้เพราะอาศัยศรัทธาเป็นสำคัญที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพทธเจ้า ถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริสัททั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสิงครบบ้วนไม่ว่าสินเล็กสินกลางสินใหญ่สินเล็กหมายถึงสินห้าสินกลางหมายถึงโบสถศตสีเนศสินสิถ้าสินใหญ่ก็คือสินสองรอยี่สิบของพระพิสเทั้งหลาย เป็นอนันว่าการที่จะสรงสินให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาศัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเข้าประกอบจึงจะเป็นผู้มีศินบริสุสทธิ์ครบถ้วนนี่เป็นอนันว่าเป็นกานเข้าใจแล้วนะนี่คำว่าศีนนี่แปวลว่าปกติปกติเราจะต้องรประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติ สำหรับสีขาบทสองร้อยี่สิบเจ็ดจะไม่พูดถึงสีข่ขาบทสิบก็จะไม่พูดถึงสีข่ขาบทแปดก็จะไม่พูดถึงสีข่ขาบทห้าจะพูดรละว่าสีขาบทห้านี้สามารถคุมได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามีถ้าเรามีจิตเมตาตากรุณาทั้งสองอย่าง ตารมอย่างนี้จะสรงได้ต้องอาศัยสติสมัมปชัญญะคุมจิตว่ามันมีเมตาตากรุณาอยู่เสมอและการที่จะเอาสติสมัมปชัญญะขุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วยมีปัญญาคอยพิจรารณาตามกระแสพระสธรรมเทศนาทีเรื่องศีล แต่ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญามีสติสมัจชัญญามีหิริโลตตปะมีสรัทธาหมดสินสิขาบทหนึ่งก็ไม่หายเพราะเราไม่น่าดา่านเราเป็นคนอายอายความชั่วเราไม่ใช่คนกลา้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วจใจผลในเดียการทำลายศิน ในเมื่อสามารถเราทรงศินได้ดีโดยเฉพาะศินห้าความจริงก็ของไม่ยากนะปานาติมาตพระพุทธเจ้าว่าจงอยาฆ่าสัตว์ชีวิตเมื่อการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาพิจาร่าเขาผลอนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเราจะมีปัจจัยของความทุกข์ มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขก็เพราะในเมื่อเราดา่าเขาเขาก็ด่าเราเราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะกล่าวจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหนหากว่าเรามีความไม่ตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากไม่ตาถราคุณนาย มีการจะยื้อแย่งทรัพย์สินเขาบอกคนอื่นก็เหมือนกันถ้ารักเราสงสารเราก็ทําไม่ได้เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับก,กับถือในทรัพย์สินของเขาว่าเขาหาม,มาได้ยากเราไม่ทำเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขสำหรับคนรักก็เช่นกัน ถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็คิดถึงกําลังใจของเราบ้างว่าคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขามาใครมาแย่งคนรักของเราไหมเรามีความไม่ต้องการฉันใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้นดังนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักไม่อยากไม่อยากให้ใครมายื้อแย่ง เดี๋ยวไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้ามาทําลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทำเสียมีจิตสันโดษจินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเราเท่านี้เรากับเขาก็มีความสุขไม่แต่เราในความสามคัคคีสำหรับในด้านวาจาน,นี้ที่องค์สมเด็จพระจินสรีทรงตรัสให้ใช้วาจาจริง พูดตรงพูดเพราะคือไม่พูดผดไม่พูดคำหยาบไม่ยุแยงแต่แกงแสะบุคคลอื่นให้เขาแตกเล่ากันไม่พูดวาจาสำรากให้เป็นที่ระคายเกลือนใจเองบุคคลอื่นใช้วาจารจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตเป็นคติที่เป็นประโยชน์แก่บ,บกคุคคลผู้รับฟัง เป็นอันว่าถ้าใช่วาจายอย่างนี้เราจะไปไหนก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุขเพราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหนข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงแนะนำว่าสุรามีรเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้องค์สมเด็จพระบรมนลกนาดทรงแนะนำว่าจงหยุดยางเสียอย่าดื่มมันตามโบติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้วถ้าไปเมาเล่าเขาอ,อีกความเมามันเพิ่มก็ไม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอันว่าศีลถ้าเราเพื่องรักษาได้จะพ่อสิขาบทาประการ อันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาส,สันดากล่าวว่าเป็นปัจจัยความสุขโลกนี้ทั้งโลกถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมดก็จะต้องไม่เสียเวลาในการประวัติะวังป้องกันอันตรายอย่เพิ่งเคยกับตนไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่เพิ่งหาย และก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยืดแย่้งความรักสิ่งกันและกันไม่ต้องทํา้างความไม่สบ,บายใจในเวลาที่ฟังภาาฟังวาจาที่เป็นประโยชน์จากคนอื่นจิตเราก็มีความสุขนี่เป็นอนวุวาศีลเป็นปัจจัยของความสุข ศีลเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุขถ้าเราไม่ดืม่ดมสุราเมรัยสติสัมปญญะเราก็สมบูรณ์ถ้าหากวา่าบรรดาท่านพุทธบริษทัทตัยนหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกขตารมนี่การที่ใช้ชเจริญศีลานุสติกรรมฐานนี่ก็ไม่มีอะไรามากวันหนึ่งวันหนึน่งยยต้องดตลืมตาขึ้นมาจึงกว่ายันหลับลงไปใหม่ แล้วก็ตั้งใจนับสิขาบทใคร่คนสีขาบทต่างๆที่จะฝึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมทำลายศีลเด็กขาดถ้ามาเอิญมันพลั้งมันพลาดไปบ้างก็คอยเอาสติสมัญ,ญญาเขาควบคุมไว้ ว่าศิขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จไปจอมไตรเราจะไม่ยอมละเมิดเพราะว่าแต่ศีลละเมิดแล้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุขนี่ว่ากันเรื่งศีล เมื่อทรงอารมณ์อยู่ยางนี้ค่อยปรับทวงใจไปวันละเล็กวันลน้อยมันก็มีการบกกร่องบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาเพื่อเป็นของใหม่ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ชา้านไม่นานเท่าไร่กำลังใจในการรักษาสิ่งก็อจะทรงตัวที่เรียกว่าเป็นเอกคตารม ความจริงคณะของเรานี่ก็มีมากนะสำหรับคราวาสสำหรับสาเนต้องระมัดระวังให้ดีกรวาสในที่ดีก็มีมากเรื่องศิ้นห้าบริสุทธิ์นี่มีเยอะในการเคารพในวัตรศรสนาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในวัตรศรสนาคมก็มีศินไม่ได้ คนที่ังมีศินบริสุทธิ์ได้เพราะจิตใจเคารพในไตรรรานคมคือพระพุทธธรรมประสงค์นี่ความจริงในกรรมฐานสี่สิบนี่เราศึกษากัมาเพียงสองตอนตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ เรานึกถึงพระพุทธเจา้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นเสนละโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์อันนี้เราก็มาว่ากันใหม่วันนี้เรามาว่ากันศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์นี่ถ้าหากว่าท่านหลายทรงศีลน์ในกำลังใจบริสุทธิ มีจิตใจเป็นเอกคตารมในกาลังของศีลศีลจะไม่ขาดตกบกพร่องเพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญนี่เฉพาะครวาดนะเฉพาะมีสุทสมณีนเนี่ยมีทั้งเจตนาและไม่เจตนาบางสิขาบทต้องตั้งใจและเมิดจึงจะจึงจะเข้าถึงการบกพร่อง เรียกว่าศินจะปกครองบางสิขาหมดนไ,ไม่ต่างใจท่านก็เอาเหมือนกันมีทั้งจิตตกะเจืออ้ดยจิตคือตั้งใจและอจิตตกะไม่มีจิตเจือผลคือไม่ได้ต่างใจอันนี้ต้องระวังให้ดีมีทัศน์าว่าสิ่งของท่านครบถ้วนบริบูรณ์ความจริงคนมีสินบริบูรณ์นี่สังเกตง่ายนะ ถอามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณไม่แข็งดีไม่แข็ง,ดงดเด่นมีแต่ก็มีดนการเกือ้อกูลดูตัวอย่างที่นาวิสาขามาหาบาสิกาหรือว่าท่านอนาดิวินิกาเศรษฐีมีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพรอยินดีด้วยสนับสนุนในการดีขงบมคลอื่นถ้าศินบริสุทธิ์อย่างหนึ่ง มีความเคารพใ่พระเ,เจ้าจริงจังอย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันเพราะว่าในที่ในบับาลีกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์พื่อท่านเอาเพียงเฉพาะศีลเท่านั้นศีลมีความสําคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์จะสนา,าคมก็ครบ เพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพในพระธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีลฉะนั้นขอบรรดาท่านพ,พุทธบริษัทท่างหลายเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าเราตั้งใจอยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้ว การเคารพในพระธรรมเรามีแล้วการเคารพในพระสงฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้วเหลือแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก็จงมีความรู้สึกไว้ว่าศีลห้ารายการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสำคัญถ้าเราไม่มีเจตนาจะทำอย่างมดมันเดินมาเดินไปเรามองไม่เห็นเหยียบมดตายศีลไม่ขาด ไเห็นแล้วยกขาไม่ทันจ,จะยอะก้าวจเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่เพราะเอินถ้าไปเหยียบโมตายโดยไม่เคไม่มีเจตนาจะฆ่าสิงก็ไม่ขาดได้ยุงม,มันมากระปาะกายหวังจะลูบไลให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนาจะนี้สิงก็ไม่ขาดเป็นอันว่าถ่าท่านทรงศิลบริสุทธิ แล้วก็มีาสนาคมครบอย่างนี้เรียกว่าปสูดดาบันให้รับพูดกันในด้านปฏิบัตินี่สำหรับถ้าเราจะเริญนสีรานุสติกรรมาฐานมั่นคงอย่างนี้เมื่อเมื่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระนัตนทรัยด้วยถ้าหากว่าเราจะสีรานุสติกรรมาฐานนี่กับ ไตรรนาคมทั้งสามระการทำให้เป็นวิปัสสนาญาณได้ความจริงของ้อนี้ก็เป็นวิปัสสนาเหมือนกันนะที่เพราะว่าเราจะต้องรักษาศีลบริสุทธิ์ย่าเคร่รัแต่พระพุทธเจ้าเขาคนึกถึงความตายเป็นสำคัญเราคิดว่าตายจากชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายภูมิ มีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสำหรับพระโสดาบันเร่งกล่าวว่ามีปัญญาไม่มากมีสมาธิไม่หนักพระโสดากสิทธาคามีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในพระรัตนตรยัยถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศิน เป็นสินที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะใสยพรมีหัรสีถ้าคนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครเขาจะเดินพรม,มีหัรสีท่า <c oughs> นี้เพราะอะไรท่านี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดีถ้าการมีพรมีหันสีมีแต่การ,มมารเกรเื่อกูลไม่ช้าไม่เย้แย้งไม่แข่งดีไม่ทำอะไรทั้งหมดให้เป็นที่สเตือนใจคนมีแต่การสนับสนุน นี้เมื่อท่านปฏิบัติในศีลานสุสติกรรมฐานครบถ้วนท่านท่าน,นปฏิบัติในอนสุสติสามปรการครบถ้วนพระพุทธานสุสติธรรมานสุสติสังขานสุสติตามนึกถึงความดีพระพุทธปฏธรรมประสงค์และตามนึกถึงความดีของศีลสิขาบทขอ้อศีลเมื่อมีอารมณ์ม,มั่นคงอย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบัน ถ้ากว่าเราต้องการจะเป็นอะระหันจะทำยังไงตอนนี้กำลังใจเหยียบย่ำเข้ามาสู่โลกุตระจิตไอ้จิตที่เป็นโลกุตระเลยโลภิยะแล้วอันนี้ไม่ยากอย่างนี้ไม่อยากถ้าอยเป็นต้องการเป็นอราหันก็กำลังใจมันเข้าเขตปณิพานแล้วนี่ แล้วก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาปติประานาสูตรทุกตอนลงมัอนกันหมดว่าร่างกายนี้เทวเวทนายก็ดีจิตก็ดีทํามคนดีที่เกิดการลงของใจแล้วก็นึก,กว่าเพียงแต่สักว่าเราเห็นเท่านั้นเพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของคนอื่น เรืยกวากายภายในคือร่างกายของเรากายภายนอกคือร่างกายของคนอื่น่หนบอกว่าจงยายึดถือร่างกายของเราด้วยจองอยายึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยและว่าจงยายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกทิ้ด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่มีศีลอย่างเรา คนที่รับรับสนาคมทรงสุนาคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมดอย่างองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเป็นอาชาริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดการตลอดสมัยในที่สุดองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ต้องทิ้งสรีระร่างของพระองค์ ฉะนั้นในเมื่อออกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระคำองอ์งเพียงใดเราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกันร่างกายเขางอุนคนอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้งเมื่อทิ้งไปแล้วทุกคนไม่สามารถจะนำทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้ ถาว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบคุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิดอีกอย่างเดียวที่ทรงแ้ดดำกกีสาโคตมีว่ามัจจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่บายภูมิพระบคุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็มถ้าบรรดาแทนพุทธบริษทัทแทนหลายคงงกำลังใจอย่างนี้ที่ว่าแต่าภาพร่างกายนี้มันไม่มจะพังก็เชิญ ร่างกายขอาบุคคลอื่นจะตายเขาช่างอะไรเมื่อตายแล้วทรัพย์สินน่งหลายเหล่านี่มันจะไปไหนเขาช่างเพราะมันไม่มีความสําคัญสําหรับเราร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ป็นเชื่อสายของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่มีความปรารถนามันต่อไป ถ้าชีวิตเกงนยกทรงอยู่เพียงใดเราก็าจะพึงบริหารร่างกายตามหน้าที่ถ้าชีวิตตินซีมันจะสิ้นไปเมื่อร่เราก็าไม่สะเทือนใจก็มีความสุขใจถ้าวางชิ้นได้เพียงเท่าน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ชื่อว่ากำลังใจของท่านเข้าถึงลาบตะผลเป็นพระอริยบุคคลเบือเบ้องสูงในพระพุทธศาสนา เราสำนับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการเวลาที่จะแนะนําก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกําลังกายกาลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ศึกษามาจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสดี